โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมโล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  Roblox นะครับผม map Escape เอ้ยไม่ใช่ Escape สิมันไม่มี Escape แบบนี้แบบนี้คือ map The Jungle Obby นะครับจะพูดว่า Escape The Jungle Obby เฉยนะฮะเออฮะมันคือ The Jungle Obby เฉยๆไม่มี Escape <laughs> นะครับแต่ก็คงจะหนีเหมือนเดิมนั่นแหละใช่ไหมหนีออกจากป่าเนาะถึงแม้ว่าเขาจะไม่เขียนว่า หนีก็เถอะนะฮะโอเคทางนั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับผมไปลุยอันนี้แหละ นี่คือเต็นท์ที่เราเอ่อพักอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยมีสองเต็นท์ด้วยฮะแสดงว่าเราไม่ได้มาอยู่คนเดียวอะ สวัสดีมีคนเข้ามาตาม <laughs> ไม่ได้อยู่คนเดียวจริงๆด้วยนะครับผมอันนี้คืออะไร อ๋อเป็น ข้อความนะฮะไม่รู้เหมือนกัน ไปทางไหนทางนี้เหรอ อ่าเราไปกันดีกว่าทุกคนอืม มีคนเข้ามาจอยอิงแล้วนะครับ ให้เขาเฝ้าเต็นท์ให้ส่วนเราจะหนีออกจากที่นี่อุ้ยนั่นมันคือตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรไม่รู้ทุกคนเขียวๆเอ้ยไม่ใช่เขียวๆพูดผิดนะฮะม่วงๆพอดีว่าป่ามันสีเขียวนะฮะก็เลยพูดชื่อสีผิด นะฮะตัวม่วงๆใหญ่ๆเลยอะไรปลาหมึกเหรอ นะฮะปลาหมึกหรือเปล่าครับเนี่ยเมื่อวานนี้ผมไปเล่นไอ้นี่มา Escape เอ่อ Octopus ใช่ไหมเอออันนั้นเป็นคือปลาหมึกยักษ์เลยนะฮะ ว้าวซึ่งใน Escape Octopus เนี่ยปลาหมึกออกมาน้อยมากอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบการชดเชยหรือเปล่า <laughs> อันนี้คือเปิดมาเห็นปลาหมึกตั้งแต่ต้นเลยนะครับผม เออสงสัยเขารู้ไงเขารู้ว่าผมน้อยใจที่เมื่อวานนี้ผมเจอ Octopus แค่นิดเดียวนะฮะเขาก็เลยเอาปลาหมึกมา ให้ดูชมแบบตั้งแต่ต้นจะได้ไม่น้อยใจหรือเปล่า <laughs> แบบเป็นการแก้ตัวนะฮะเอ๋ยว่าไปนั่นไม่น่าใช่นะคะเพราะคนทำแบบคนละคนกันอึ๊บ อันนี้ก้อนอะไรวะเนี่ยทำไมมันเด้งดึงเด้งดึงดุกดุยดุกดุยแบบนี้นะฮะ ถ้าโดนนะจะตายโอ้ อุ้ยเมื่อกี้โดนปะเหมือนจะไม่โดนนะฮะเพราะถ้าโดนก็คงตายไปแล้ว อึ๊บอึ๊บโอเค อึ๊บโอเค อู้ น่ากลัวจริงๆ ตรงนี้มี ไม้ท่อน กระโดดกระโดดกระโดดดีๆนะฮะ ระวังล่วงระวังล่วง โอเคสวย อุ้ย ตัวนั้นอะไรอ่ะทุกคนเห็นปะดวงตาสีม่วงๆในป่านี้มีแต่ของอันตรายอุ้ยนะฮะ ดวงตาสีม่วงอ๋อ ไม่ใช่ดวงตาไม่ใช่ดวงตามันคือฟองสบู่สีชมพูม่วงๆนะฮะ อ่าแล้วส่วนฟันฟันนั่นก็เป็นฟันของดอกไม้กิน กินเนื้อใช่ไหมที่มันเอาไว้ดักแมลงอ่ะพวกแมลงวันอะไรพวกนี้นะฮะผมจำได้มันชื่อว่าอะไรนะชื่อภาษาไทยไอ้ดอกไม้ที่มันคอยกินเนื้อแมลงอ่ะที่มันจะคอยดักจับแมลงแล้วก็ดูดซึมสารอาหารนะฮะอืม ผมจำชื่อไม่ได้แฮะ อือหืมอือหืมจริงๆแต่มันเป็นดอกไม้ที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะถ้ามันตัวใหญ่ ซึ่งในนี้มันตัวใหญ่มากเลยทุกคน <laughs> ถ้าผมไปโดนติดอยู่ในนั้นผมคงโดนละลายจนเหลือแต่กระดูกแน่ๆเลยอะเพราะว่ามันน่าจะ ใหญ่พอที่จะกักผมไว้แล้วก็ปล่อยน้ำย่อยทำให้ผมตายแน่ๆนะฮะ เอออุ้ยนี่อะไรน้ำลาวาเหรอ เอใช่หรือเปล่าไม่น่าใช่ ถ้าเป็นน้ำลาวามันควรจะเป็นสีแดงเถือกสีเนาะทุกคนแต่อันนี้มันมีน้ำสีเขียวๆขึ้นๆไปมาผสมอยู่นะฮะอืม ไม่น่าใช่ลาวามันคือน้ำอะไรอะนะเพราะมันมีอะไรเขียวๆ อยู่บนน้ำอะทุกคนอืมแปลกจัง ป่านี้มันแปลกมากอือฮึ เพราะฉะนั้นสินะเราถึงต้องหนีออกจากที่นี่นะครับเพราะมันแปลกนี่เอง <laughs> จริงอ้าวสวัสดีครับ โย ไปด้วยไปด้วยไปด้วยโย โอ๊ยตัวละครมันติดกัน โยไปด้วยโอเค อย่าอันนี้แหละ อู้ระวังว้า โอ้ยมันไวมากเลยทุกคน ระวัง ฮึบโอเค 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 ฮึบ ย่าไม่ได้ยากขนาดนั้นนะฮะ อ่า ชึบ อันนี้เป็นทางเดินแบบแคบๆนะ โอเค ไปเลยคุณ เร็วๆเข้าผมรออยู่ เร็วๆเข้ารีบเดินหน่อยคุณผู้หญิง เอ้ยคุณช้าเหลือเกิน ผมไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เออ ถ้าเรารอเธอเราคง อีกนานอะกว่าจะถึง <laughs> น่าจะอีกประมาณ สองสาม นาทีนะฮะ สองสาม นาทีก็นานนะ กว่าจะถึงแผ่นไม้สี น้ำตาลได้อืม เพราะงั้นเราแซงมาเลยก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีแล้วนะฮะ อือหืมอือหืม ไปกันเลยไปกันเลย เออ ห้ามโดนเขียวๆนี่อีกแล้วใช่ไหม เขียวๆนี่มันจะต้องเป็นน้ำมะเนือกน้ำมะม่วงน้ำอะไรสักอย่างแน่ๆ ที่โดนแล้ว ต้องตุยนะฮะ มันไม่น่าใช่ใบไม้ไอ้เขียวๆเมื่อกี้ เพราะว่าใบไม้มันจะไม่เขียวขนาดนั้นนะฮะใบไม้มันจะเขียวประมาณนี้เขียวแบบ เขียวแบบเนี้ยเออส่วนอันนี้อะไรเนี่ยตะไคร่เหรอตะไคร่เกาะ <laughs> ตะไคร่เกาะนะฮะทำไมตะไคร่เยอะจังนะฮะก้อนหินกลายเป็นสีเขียวอีเลย เลเซอร์ห้ามโดนเลเซอร์เนาะ ตัวผมดำเลย นะฮะ กระโดดข้ามไม่ได้เนาะอ๋อต้องรอ รอมันเลยหัวทุกคนเขาไม่ให้ไว้เขาไม่ได้มีไว้ให้กระโดดข้าม เขามีไว้ให้รอมันเลยหัวแล้วก็เดินผ่านอ่า โอเควิอันนั้นใครอ่ะ ตัวอะไรวะน่ะ เอเลี่ยน <laughs> เอเลี่ยนปะทุกคนเอเลี่ยนตัวสีม่วงนะฮะ กำลังถืออะไรก็ไม่รู้นะครับที่มันฉายแสงออกมาเป็นสี เหลืองๆ เออ เอเลี่ยนยักษ์ อุ้ยเกือบโดน อึ๊บ เอเลี่ยนยักษ์นะฮะ เขาถืออะไรไม่รู้อ่ะนะครับผม เอเลี่ยนปะมีหางด้วย เอเลี่ยนตัวสีม่วง มีหางด้วยนะครับฟิเซอร์เหรอ <laughs> นะฮะก็ฟิเซอร์มันตัวสีม่วงนี่นะฮะแล้วก็มีหางด้วยนะฮะก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอาจจะเป็นฟิเซอร์ก็ได้นะ <laughs> ฟิเซอร์ตอนเด็กไงนะครับเออ <laughs> เผื่อใครไม่รู้นะว่าฟิเซอร์คือใครฟิเซอร์คือตัวละคร ตัวโกงในดราก้อนบอลนะครับซึ่งช่วงหลังๆนี้รู้สึกเหมือนจะเป็นคนดีขึ้นนะฮะ เหมือนจะไม่ค่อยอยากเป็นตัวโกงละนะสำหรับฟิเซอร์ อืม แต่สมัยก่อนเป็นตัวโกงที่ค่อนข้างร้ายกาจฮึบ นะฮะ แล้วชึบ แล้วก็เป็นตัวโกงตัวแรกด้วยที่ได้เจอกับ ซูเปอร์ไซย่านะฮะเพราะว่า โกคูแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าเพื่อไปสู้นะฮะ ฮึบ เออแล้วแบบนานมากกว่าจะได้แปลงเป็นแต่ว่าพอได้แปลงเป็นแล้วคือแบบ ฟรีเซอร์สู้ไม่ได้เลยแล้วก็ หลังจากแปลงได้ก็แปลงรัวๆเลย <laughs> นะสำหรับร่างซูเปอร์ไซย่าอืม อุ้ยอะไรกอริลลา หรือลิงชิมแปนซี แต่ไม่ต้องสนใจมากเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวจริงนะฮะดูจากทรงแล้วมันน่าจะเป็น ก้อนหินนะครับก้อนหินรูปร่างกอริลลา ก้อนหินรูปร่างชิมแปนซี ก้อนหินรูปร่างจิกเกียก นะฮะ เราเดินเข้ามาแล้วมันเป็นก้อนหินใช่ไหม ใช่แหละนะฮะ เพราะถ้ามันไม่ใช่มันคงขยับตัวแล้วนะฮะ มันแบบนิ่งมากนะก้อนหินแหละทุกคนผนังตรงนี้ก็เป็นก้อนหินนะเนาะ นะฮะ อืม ฮึบฮึบฮึบ โอเค ไปกันต่ออืม เดินดุมดุมเดินดุมดุมเดินดุมดุม โจะอะไรที่ไหนอู้ ที่ไหนครับเนี่ย ฮึบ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  เดินดีๆนะฮะ โอเค อุ้ย มีใบไม้อยู่บนหัวด้วยใบไม้โดนได้ไหมอ๋อโดนได้ใบไม้ทะลุได้นะครับ ผมกำลังเป็นกังวลว่า หัวผมจะไปชนใบไม้แล้วมันไม่ทะลุแล้วแบบ พอชนแล้วก็ตกลงไปโดนกับไอ้แดงๆนะฮะ เออโอ้โอปริศนาอีกแล้วปริศนาให้คุณทายดูสิ สามารถใช้มุกได้ไหมฮ่าใช้ได้โอเค easy ปริศนาของนายได้ถูกไขกระจ่างแล้ว อาฮ่านายผิดเองที่ไม่ยอมแก้ไข ปริศนาของนาย เอ๊ะทำไมอันสุดท้ายมัน มัน อ้าว ทำไมอันสุดท้ายมันอ๋อโอเคอันนี้ได้อันสุดท้ายมันดูเหมือน ทำไม่ค่อยได้เมื่อกี้นะฮะอืม ชึบชึบ อุ้ยป่าในนี้ป่าค่อนข้างอะ ตุยป่าค่อนข้างใหญ่เลยอะทุกคนนะฮะอืม จริง โอ้ เริ่มใหม่สักไกลเชียว โอ้ no อ้าวผิดอันอีกไม่ใช่อันนี้เหรอ ผมลืมผมจำไม่ได้สงสัยผมต้อง เอาหน้าไปไถใหม่แล้วมั้งเนี่ยนะฮะ เฮ้ย เอาหน้าไปไถใหม่แป๊บโอเคอันนี้ อันต่อไปอันขวาสุดใช่ไหม เออแสดงว่าผมจำผิดสลับกันนะฮะ ต่อไปซ้ายสุดใช่ไหมเออ นะฮะ โอ้เสียดายมันไม่มี checkpoint ทุกคนตรงนี้ต้องห้ามตายนะเนี่ย ถ้าตายคือจบ ต้องไปกลับไปเดินใหม่ เพราะมันไม่มี checkpoint นะฮะอย่างแย่ เฮ้ย อย่านะ อย่าให้ฉันต้องมาตายตรงนี้นะจ๊ะ ได้โปรด เห็นใจกันหน่อย มันไม่มี checkpoint อู้ checkpoint ไม่มีเลยตั้งแต่ ผ่านตรงนั้นมานะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่เจอ checkpoint เจริญแล้วเจริญแล้วนะฮะ เออถ้าตายนี่ต้องกลับไปเริ่มใหม่ไกลเลยเนาะ อย่าเนาะ อย่าลิอาจตาย นะฮะอืม ขี้เกียจเดินใหม่ checkpoint ไม่มี <laughs> เจริญจริงๆยังไม่มีเหรอ checkpoint อ่ะ ไม่มี checkpoint จริงทุกคน checkpoint หายไปไหน ถ้าตายก็จบนะฮะ ฮึบโอเค เพราะฉะนั้นห้ามตาย เออความยากมาแล้วทุกคนเพราะว่าไม่มี checkpoint checkpoint <laughs> หายไปไหน อยากจะบ้าตาย อย่านะ อย่าเผลอโดนนะ อย่าโดนนะโอเคไม่มี checkpoint เลย นะฮะ แปลกจัด เขาต้องการให้มันยากมากๆเลยใช่ไหมเนี่ยอยู่ๆเขาก็เอา checkpoint ออกไปนะฮะ โอ้ คิด ว่าถ้าเกิดตายก็คงแย่โอ้อะไรอ่ะ อุ้ย ตรงนั้นมีลิงยักษ์อยู่ทุกคน ลิงยักษ์ลิงยักษ์ก้อนหินก้อนหินลิงยักษ์วิ เออเอาเลย เอาเลย เฮ้ย มันเลยอ่ะ แล้วมาเกิดตรงนี้ What ผมผิดอะไรเกมนางหาที่ผิดผมไม่ผิดเลยนะทุกคน ผมไม่ผิดเกมมันผิด นะฮะมันสไลด์แทนที่มันจะสไลด์แบบ ให้เราเข้าไปเลยอันนี้ ต้องพึ่งดวง เอาล่ะเดี๋ยวผมจะเดินไปใหม่ทุกคนถ้าเกิดสไลด์รอบ นี้สไลด์ไม่เข้าเป้า ผมจะ ผมจะ ผมจะเลิก <laughs> นะฮะ คนทำแบบกวนละนะครับแล้วไม่ได้เลิกธรรมดาผมจะออกไปกด dislike ด้วยนะครับโทษฐาน โทษฐานทำแบบไม่เสร็จนะครับ ดูจากทรงอย่างนี้เขาไม่น่าจะทำให้มันยากหรอก เขาแค่ทำไม่เสร็จทุกคน ผมว่าใช่ คนทำแบบนี้ทำไม่เสร็จแน่นอน checkpoint หายนะครับ checkpoint หายยังโอเคนะ ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้ามันหายไป checkpoint ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่า ไอ้สไลด์ลื่นตรงนั้นอะ ถ้าสไลด์ไปแล้วตายมันไม่ใช่ความผิดเราเลยนะเพราะว่าเขาเขาทำไปเพื่อให้เราสไลด์นะครับเขาก็ควรจะทำให้เราสไลด์ไปลงกับจุดที่เขาทำไว้สิแต่ถ้าเราสไลด์ไปแล้วมันไม่ลงจุดที่เขาทำไว้แล้วเราตายแล้วเราต้องรับผิดชอบแทนเขาโดยการมาเดินให้เขาใหม่ตลอดเวลาจนกว่าจะสไลด์ถูกจุดนี่มันก็ไม่ใช่นะทุกคน นะฮะถ้ารอบนี้ตายฉันจะออกเกมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยคุณทำมายังไงเนี่ยแมปคุณเนี่ย ไม่มีคุณภาพ แย่เหลือเกิน คุณทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไงผมอุตส่าห์มาเล่นแมปคุณเนาะ คุณทำกับผมแบบนี้ได้ยังไงเอาล่ะไปใหม่ทุกคน วิ ถ้ารอบนี้เลยก็ พอแล้วนะ อ่าโอเค รู้เรื่องนะฮะ รู้เรื่อง อ๋อ ผมรู้แล้วทุกคน ตอนนี้เราอยู่ stage สุดท้ายไง stage ที่ยี่สิบสี่ เขาทำไม่เสร็จจริงๆด้วยนะครับ อันเมื่อกี้ มัน เมื่อกี้เห็นป้าตอนผมสไลด์ไปรอบที่สองอ่ะเหมือนตัวละครผมมันจะโดนไอ้กลมๆหมุนๆแล้วนะถ้าโดนมันก็จะต้องพาเราไป stage ที่ยี่สิบห้าใช่ป่ะแต่มันไม่พาเราไป stage ที่ยี่สิบห้าเพราะอะไรเพราะว่ามันสิ้นสุดที่ stage ที่ยี่สิบสี่ทุกคนนะฮะเพราะว่าคนทำแบบเขาทำไม่เสร็จ อ๋อเข้าใจแล้วเออเออคุณทำไม่เสร็จจริงๆด้วย นะ checkpoint ที่มันไม่มีเพราะคุณทำไม่เสร็จคุณไม่ได้คิดจะทำให้มันยากขึ้น นะครับโอเค ถ้างั้นเราก็จะติดอยู่ที่นี่ อ่าเราไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ แต่เราสามารถไปที่หน้า map แล้วไปกด dislike ได้อยู่นะ <laughs>